ชีวิตผมเนี่ยทำอะไรนะแม่งไม่เคยขึ้นไปสูงสุดหรอกสมมติว่าสูงอยู่นี่ต่ำอยู่นี่แม่งจะอยู่ประมาณเนี้ย ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะชีวิตเล่นกีฬาเล่นเทนนิสก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นคือ เก่งพอตัวประมาณหนึ่งเล่นได้ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ไปถึงสูงสุดเพราะฉะนั้นการแสดงหรือเล่นดนตรีเหมือนกันผมก็จะอยู่ไปอยู่ระดับเนี้ย ค่อนข้างที่จะโอเคผ่านผ่านแล้วก็แต่ว่าไม่ได้ไปถึงระดับท็อป พ่อเขาอยากให้เราเล่น ดนตรีตั้งแต่สมัยอายุเพิ่ง สิบสองขวบอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเรียนดนตรีมาพอเรียนดนตรีมาปุ๊บเราก็ซาบซึ้งในดนตรีเราชอบรู้สึกชอบดนตรีพอจบมหาลัยมาเนี่ย เราก็ทำงานกลางวันไปด้วยแล้วก็เล่นดนตรีกลางคืนไปด้วย เพราะว่าในช่วงเวลานั้นนะจบปริญญาตรีมาเนี่ยมันแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทแต่เราไปเล่นในช่วง happy hour ในโรงแรมที่มีชื่อเสียงโรงแรมหนึ่งเนี่ย แค่สองชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงไม่เกินเนี่ยก็ได้ ห้าพัน บาทแล้วช่วงนั้น เพราะนั้นเราก็เลยเล่นดนตรีควบมาตลอด ช่วงนั้นที่เล่นอยู่เนี่ย <coughs> วงที่สลับก็จะเป็น อัศนีวสันต์ตอนนี้เป็นอิซึนอยู่อิซึนซึ่งยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ออกอัลบั้มอะไรทั้งสิ้นซึ่งเป็นอิซึนซึ่งมาหากินเหมือนเราผัดกันเล่นคนละวงอะไรอย่างเงี้ย เล่นเล่นกีตาร์ด้วยร้องเพลงด้วยถ้าเป็น บี จี ก็ How Can You Mend a Broken Heart เลยเขาก็จะชอบเขาก็จะมาขอ พี่เล็กขอเพลง How Can You Mend a Broken Heart เราก็บอกอ้าวอกหักมาแล้วสิได้เดี๋ยวร้องให้ฟังแล้วช่วงนั้นเสียงจะดีมากช่วงนั้นหนุ่มๆเสียงดีไม่ไม่เหมือนสมัยนี้นะเสียงตกมากๆ How can you mend a broken man? How can a loser ever win? Please help me mend my broken heart and let me live again. ประมาณนี้ จริงๆถ่ายเรื่องแรกมนต์รักทรานซิสเตอร์เนี่ยยอมรับว่าโคตรเครียดเลยอะโหแม่งกูจะทำให้เขาเสียไหมวะกูจะทำให้เขาเสียเวลานักแสดงคนอื่นเขามืออาชีพเนี่ยเราจะทำให้เขาแบบต้องมาเหนื่อยกับเราไหมวะมันเครียดไงมนต์รักเนี่ยก็คิดว่ากูไม่เอาแล้ว กูไม่เอาแล้วงานแบบนี้แบบ ขอมาเล่นดนตรีดีกว่าเดี๋ยวหางานเล่นดนตรีก็ก็เล่นดนตรีมาเรื่อยๆ พอหมดเรื่องนี้ปุ๊บโอ้โหคราวนี้โทรมา อ่ะโทรมาเต็มเลย เราก็งงว่าเฮ้ยมึงเอาโทรเบอร์โทรมาคือหนังทั้งนั้นเลยที่โทรเรียงขึ้นมาช่วงนั้นหลายเรื่องมาก คราวนี้พอไปเล่นเรื่องที่สามมันเริ่มรู้ทางแล้วเริ่มรู้ทางของ กองถ่ายแล้วมันเป็นยังไงเงี้ย เพราะมันเริ่มเฮ้ยสนุกแล้วเว้ยเริ่มสนุก ความจริงไอ้ที่เป็นอย่างนี้นะเมื่อก่อนไม่เป็นคนแบบนี้ไอ้ที่เป็นคนเนี้ยเอาตัวละครมาใส่ในตัวเราเองแม่งกลายกลายเป็นคนแบบนี้ไปแล้วอะเมื่อก่อนเป็นคนเงียบขรึมไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยอะไรใครหรอกวางฟอร์มด้วยเตะจุยด้วยแบบเฮ้ยใครอย่ามายุ่งกูคือไม่เมื่อก่อนนี้จะไม่ค่อย มาหัวลงหัวเราะหรือว่าจะมาอะไรไม่ตลกอะไรอย่างนี้หรอกแต่ว่าพอมันไปเจอความเป็นละครแล้วมันเป็นบ้านๆไปอะไรเงี้ยเราก็เสพตรงนั้นมาเยอะไงมันเราเลยกลายเป็นคนแบบเออ เป็นแบบนี้ไปคงจะเป็นนิสัยคงจะเป็นนิสัยไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคนนิสัยที่ตั้งเป้าไว้สูงขนาดนั้น เราคิดว่า ทำอะไรก็ได้ที่มันเฮ้ยผ่านเกณฑ์การ โอเคดีแล้วนะอย่าให้ต่ำกว่ามาตรฐานหรือมันไม่จำเป็นต้องไปสูงสุดเป็นเลอเลิศเป็นที่หนึ่งไม่ต้องแต่ว่าเอานะเขามีร้อยเราได้แค่เจ็ดสิบห้านี่พอละเพราะนั้นวิธีคิดมันจะเป็นแบบนี้ตลอด คือวงการบันเทิงตอนนี้ก็ที่มันจะเปลี่ยนไปก็ไปสู่โลกดิจิตอลเนี่ย ที่ซึ่งจากหนังตอนนี้มันมันจะมาเป็น YouTube อีกหน่อยจะไปอะไรอีกก็ยังไม่รู้ตอนนี้คือ ค่อนข้างที่จะคาดเดายากว่าอาชีพนักแสดงเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอีกหน่อยนักแสดงจะเป็นยังไงก็กังวลอยู่นิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรแล้วแหละเราอายุเยอะแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะยึดอาชีพนี้ไปจนถึงเท่าไหร่ตอนนี้ก็ ตอนแรกวางเป้าไว้ถึงหกสิบ หกสิบจะเลิกผ่านมาหกสิบห้าว่าจะเลิกนี้เลยหกสิบห้าละ ก็ตีว่าเดี๋ยวเจ็ดสิบจะเลิกก็ไม่รู้จะได้เลิกป่ะเพราะว่านอกจากไม่มีคนจ้างเรานะ ตอนนี้ก็คิดอยู่ว่า พอเราอายุเราเยอะนี่เราคงไม่ต้องการอะไรมากมายแล้วคือสิ่งที่กังวลมากที่สุดคือสุขภาพตัวเอง ทุกวันนี้ถึงยังต้องเล่นเทนนิสอยู่ เพื่อ ร่างกายเราผมดูเพื่อนนะ วัยเดียวกับเราแล้วมันไม่ไม่ได้ออกกำลังเนี่ยโหมันมัน ร่างกายเขาจะแย่มาก นั้นเราคิดว่าช่วงเวลาเนี้ยที่เหลืออยู่เนี่ยไม่รู้อีกกี่ปีไม่รู้แต่ว่าขอให้ยังไงอย่าเป็นโรคร้ายอย่าเป็นมะเร็งอย่าเป็นโรคอะไรที่มัน มันเป็นแล้วมันทรมานคือดูแลร่างกายให้ดีที่สุดแล้วก็มีเพื่อนเจอเพื่อน พบปะสังสรรค์ดื่มคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย มีงานทำบ้างละครไม่ต้องมากมีก็มีทำแก้เหงาอะไรเงี้ยได้เจอโน่นนี่ได้ได้เป็นคนที่ได้ทำงานอะไรบ้าง ก็คิดว่าชีวิตก็พอแล้ว happy แล้ว มึงให้กูขำทั้งวันพ่องตายไงแสบก็เดือดไปหมดแล้วไฟ